ท่านได้รับฟังนะครับว่าเราจะมีการส่งออกส้มโอในช่วงเดือนมีนาคม นะครับในช่วงที่มีการจัดในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสอง มีนานะครับที่แคลิฟอร์เนีย นะครับจะเป็นเรื่องของการที่เราจะส่งออกไปที่ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็จัดแสดงที่งาน Natural Products นะครับซึ่งจะเป็นการจัดแสดงสินค้าทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็สินค้าธรรมชาติสินค้าแปรรูปอะไรต่างๆนะครับก็จะถือว่าเป็นการส่งออกส้มโอครั้งแรก ของประเทศไทยนะครับตอนนี้เราก็ได้ความร่วมมือหลายๆด้านนะครับจากกรมวิชาการเกษตรจากผู้ส่งออกผู้นำเข้านะครับแล้วก็บริษัทที่เป็น cooperator นะครับที่จะช่วยดำเนินการให้การส่งออกส้มโอครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะฮะ ส้มโอที่เราจะส่งไปก็จะมีส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะครับส้มโอพันธุ์ ขาวใหญ่นะครับส้มโอพันธุ์ ทองดีนะครับแล้วก็ส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับส่วนส้มโอพันธุ์อื่นๆเนี่ยเราก็ทำการทดสอบแล้วปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะต้านทานในสภาพของการใช้รังสีนะครับที่เราใช้ สี่ร้อย กิโลเกรเนี่ยได้นะครับเพราะคุณภาพหลังจากการใช้รังสีแล้วเนี่ยมันไม่มีคุณภาพที่ดีเพียงพอที่จะไปวางจำหน่ายในต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้เองในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าก็เป็นครั้งแรกนะครับของประเทศไทยที่มีการฉายรังสีแล้วก็จะนำส้มโอเนี่ยที่ผ่านการฉายรังสีแล้วเนี่ยนะครับไปส่งออกไปสหรัฐอเมริกาแล้วก็จัดแสดงนะครับ ถามว่าส้มโอไทยนั้นสามารถแข่งขันในตลาดต่างประเทศได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ารสชาติของเราเนี่ยเป็นหวานอมเปรี้ยวนะครับแล้วก็เป็นพูดง่ายๆว่าในเรื่องของผิวนะครับในเรื่องของสีสันเนี่ยของเราก็ถือว่าเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะผู้บริโภคชาวเอเชียที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมีจำนวนมากนะครับแล้วก็เขาสามารถใช้ในเรื่องของประเพณีนะครับได้แก่เรื่องของการไหว้นะครับบรรพบุรุษบ้างการไหว้ ไหว้เจ้าบ้างนะครับหรือว่าการใช้ในเทศกาลมงคลอะไรต่างๆนะครับก็คิดว่าเป็นลู่ทางหนึ่ง ในการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอเนี่ย มีรายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ธุรกิจในเรื่องการส่งออกส้มโอนะครับรวมทั้งผู้นำเข้าส้มโอที่เป็นบริษัทคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็นำในเรื่องของในเรื่อง เศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์จะเรียนถามอาจารย์นะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าส้มโอเราเนี่ย มีโดนกีดกันอะไรครับถึงว่า
ครับคือปัญหาของส้มโอคืออย่างนี้ฮะ ส้มโอมะม่วงลำไย นะครับเป็นผลที่ความต้องการของสหรัฐอเมริกาสูงแต่ว่าเราไม่สามารถนำเข้าได้เนื่องจากว่าในเรื่องของการที่เราจะต้องมีการฉายรังสีก่อน ก่อนที่จะนำเข้าในสหรัฐอเมริกาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการป้องกันไม่ให้การแพร่ระบาดแมลงวันทองในสหรัฐอเมริกานะครับก็เหมือนกับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้บอกว่าจะต้องมีการอบไอน้ำก่อนมีการประกาศว่ามีผลไม้กี่ชนิดที่อนุญาตนำเข้าแต่ว่าจะต้องมีการอบไอน้ำก่อน นะครับอย่างประเทศไทยเองเราก็ได้อนุญาตให้นำเข้านะครับสหรัฐอเมริกามีผลไม้เจ็ดชนิดนะครับแต่ตอนนี้ที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะมี มะม่วงที่นำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับในในปี สองพันสิบเก้า นะครับหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตอนนี้ก็จะเป็นส้มโอนะครับแล้วก็คงอนาคตคงจะเป็นเรื่องของลำไย นะครับเพราะความต้องการต่างประเทศจะสูงแต่ว่าปัญหาของเราก็คือว่าเราต้องมีการฉายรังสีก่อนเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมนะครับเลือกปริมาณพูดง่ายๆความเข้มของรังสีที่เหมาะสมนะครับแล้วต้องเป็นความเข้มที่ทางสหรัฐอเมริกาอนุญาตด้วยนะครับเราบอกว่าเราจะใช้ความเข้มข้นต่ำก็ไม่ได้นะไอ้ความเข้มของรังสีต่ำกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะเขากำหนดไว้ที่ สี่ร้อย กิโลเกรม นะครับมีอย่างเดียวคือเราต้องหาพันธุ์ที่เหมาะสม นะครับที่จะต้านทานในเรื่องของรังสีกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องมีงานวิจัยนะครับหรืองานทดลองที่ว่ามีการใช้รังสีที่ มีความเข้มลดลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณภาพดีแล้วก็ต้องมีข้อพิสูจน์ว่าสามารถที่จะ ไม่มีแมลงวันทองนะครับเหลือรอดจากการที่ใช้รังสีอันนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องทำงานวิจัยต่อไป